เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยผมได้ทำการพูดคุยกับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆบางคนครับ ก็พบครับว่าหลายคนเนี่ยเขาอยากเรียนรู้เรื่อง Python มากเลย ผมก็เลยคิดว่าผมจะทำซีรีส์ไว้ครับเป็นซีรีส์ของ Python เพราะฉะนั้นตอนนี้ครับคลิปนี้เนี่ยผมเลยทำขึ้นมาเป็น teaser ก่อน เพื่อแนะนำให้รู้จักกับ Python ครับว่า Python เนี่ยตกลงมันคืออะไรแล้วมันใช้ทำอะไรได้บ้าง Python เนี่ยเป็นภาษา programming แนว Playmaker ครับ แนวเดียวกับพวก JavaScript แนวเดียวกับ C อะไรพวกนั้นเลย คือเขาจะใช้ในการเขียนเพื่อคำนวณ เขียนเพื่อตรวจสอบเงื่อนไข เขียนเพื่อออกคำสั่งต่างๆ แค่นั้นแหละครับจบ แต่ว่าคลิปนี้ยังไม่จบครับ คือผมอธิบายไปแค่นี้เพราะว่าผมกลัวว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะเอียนกับทฤษฎี เพราะฉะนั้นต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงกันเลยดีกว่าครับว่า Python เนี่ยมันจะสามารถเอามาเขียนอะไรได้บ้างครับผม มาดูที่ตัวอย่างแรกกันก่อนนะครับ ก็คือ Python เนี่ยสามารถเอามาเขียนเว็บไซต์ได้ ถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยเคยดูคลิปแนะนำภาษา JavaScript ของผมไป อันนี้คือเว็บเดียวกันครับ เว็บที่ผมจะเขียนใน JavaScript เลย แต่คราวนี้ครับผมเอา Python มาเขียนแทน เว็บนี้ก็จะเป็นเว็บแนวพันทิปครับ ก็คืออันนี้หน้าแรกครับ เขาจะรวบรวมกระทู้ที่น่าสนใจไว้ครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยโหลดขึ้นมาจาก database คำถามว่าใครเป็นคนโหลดขึ้นมา แน่นอนครับผมใช้ Python Python ก็ต้องโหลดขึ้นมาสิ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลองเข้ากระทู้สักกระทู้หนึ่งให้ดูแล้วกัน เอาเป็นอันนี้ครับ ดอกไม้นั้นที่มีเธอให้เขา แต่ดอกไม้นั้นของเราใช่ไหม โอเคครับ พอผมเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นครับว่า เข้ามาในกระทู้แล้วก็จะมีคอมเมนต์ครับ คอมเมนต์ก็โอเคครับ สนุกสนานกันใหญ่เลยเนาะ ไหนว่าจะไม่หลอกกัน ไหนว่าเธอจะมีฉัน ไหนว่าเธอจะเป็นเหมือนเก่า โอเคครับ อันนี้ก็ตามสะดวกเลย ถ้าเกิดผมอยากพิมพ์เพิ่มเนี่ยผมก็ใส่ไปเพิ่มได้ครับ เผื่อคุณผู้ชมบางคนไม่เชื่อนะครับว่าผมสร้างเว็บนี้โดยใช้ Python เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเปิด source code ให้ดูครับ อันนี้แหละครับคือ source code ของผม ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยครับคือภาษา Python แต่ว่าผมไม่ให้ดูละเขิน ตัวอย่างต่อไปของสิ่งที่ Python ทำได้ครับก็คือ Desktop Application อันนี้ก็เป็นแอปง่ายๆที่ผมเขียนขึ้นมาครับ หน้าตามันดูไม่มีอะไรเลยใช่ไหม แต่ว่าแอปนี้เนี่ยมีความหมายกับผมมากเลย ก็คือแอปสำหรับ Random หนังมาดูครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยผมก็คงไม่ได้ออกไปแรดที่ไหนมากครับ เพราะว่ายังติดโควิด สิบเก้า อยู่ เพราะฉะนั้นหลังจากอัดคลิปนี้เสร็จเนี่ย ผมก็น่าจะมีเวลาดูหนังนะ ผมก็เลยคิดว่าผมทำแอปนี้ขึ้นมาครับ เพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยเป็นสักขีพยานครับว่า พอผมกด Random เนี่ย มันจะมีหนังเรื่องนึงขึ้นมา แล้วผมจะต้องไปดูหนังเรื่องนั้นครับ อันนี้ผมก็ใส่รายชื่อหนังไปในแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วมาดูกันครับว่าผมจะได้ดูหนังเรื่องอะไรเป็นเรื่องต่อไป โอเคครับ เขาดาวพร้อมกันครับ สาม สอง หนึ่ง ตุ้ม โอ้ เยี่ยมเลยครับเรื่องนี้ Memento เป็นหนังที่เก่าแล้วครับ แต่ว่าเขาบอกว่าน่าดูมากเลย ตัวอย่างต่อไปของสิ่งที่ Python ทำได้ครับ ก็คืองานด้าน Data Science อันนี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างง่ายๆให้ฟังครับว่า Data Science เนี่ยมันคืออะไรใช้กันแนวไหน ก็คือตอนนี้เนี่ยผมมีข้อมูลดิบของการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอยู่ครับ ในนี้เนี่ยเขาก็จะรวบรวมครับว่ามีทีมอะไรบ้างแข่งกับทีมอะไร แล้วสกอร์เนี่ยออกมาเป็นเท่าไหร่ แต่แน่นอนครับถ้าเกิดผมอยากดูทีมรักของผมเนี่ย ผมคงไม่เลื่อนดูในนี้ใช่ไหม เพราะว่าข้อมูลมันเยอะมากเลย แต่พอมี Python เนี่ยชีวิตผมดีขึ้นครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าผมสามารถสร้างอะไรขึ้นมาได้ ผมก็จะสร้างแอปพลิเคชันชื่อว่า Next Score หกหกหก ขึ้นมาได้ครับ แอปนี้เนี่ยจะทำการแปลงข้อมูลดิบของการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ ให้กลายเป็นกราฟสวยๆ เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวดูกันเลยครับ ก็เรากดเลือกก่อนครับว่าจะดูของทีมไหน อันนี้ผมขอออกตัวก่อนครับว่าผมเนี่ยเชียร์แมนยู แต่ว่าชอบอาร์เซนอลครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเลือกให้ดูสองทีมเลย เอาเป็นว่าเริ่มจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนครับ เราก็จะได้กราฟมาครับ ซึ่งกราฟนี้เนี่ยบอกเราว่าแมนยูเนี่ยห้านัดหลังครับ มีเสมอไปสองนัด แล้วก็ชนะทั้งหมดสามนัดครับ แมนยูก็ดูดีมีอนาคตขึ้นนะครับ ตั้งแต่บรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยเข้ามา เอาเป็นว่าเจ๋งไปแล้วครับ ต่อไปครับไปดูทีมที่ผมชอบกันบ้างก็คืออาร์เซนอล โอเคครับอาร์เซนอลเนี่ยก็ดูดีกว่าที่ผมคิดเนาะ มีเสมอสองนัดครับ แล้วก็ชนะสามนัดหลังสุดเลย ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ดีครับ เพราะว่าทีมที่ผมชอบแล้วก็ทีมที่ผมเชียร์เนี่ย ทั้งสองทีมกำลังเดินทางได้ดีเลย นี่แหละครับคือตัวอย่างการใช้งาน Data Science ตัวอย่างสุดท้ายของสิ่งที่ Python ทำได้ครับ อันนี้จริงๆผมไม่มีตัวอย่างให้ดูครับ แต่ว่าผมเนี่ยอยากออกมาพูดเฉยๆ ก็คือเรื่องของ Machine Learning ครับ เพื่อให้เห็นภาพครับ เดี๋ยวผมขออธิบายง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า Machine Learning เนี่ยเปรียบเสมือนเด็กน้อยคนหนึ่งครับ ผมขอตั้งชื่อเขาว่าน้องนิโม่แล้วกัน แน่นอนครับน้องนิโม่เนี่ยในเมื่อมาอยู่กับมือคนดีๆอย่างผมเนี่ย ผมก็สามารถปั้นน้องให้เป็น Machine Learning ชั้นเลิศได้ สิ่งที่ผมต้องทำครับก็คือผมต้องส่งข้อมูลไปให้น้องนิโม่เนี่ยเรียนรู้ และข้อมูลของผมในที่นี้ก็คือเอาอันนี้เลยละกันก็คือเรื่องของฟุตบอล ผมก็จะส่งสถิติของฟุตบอลแต่ละแมตช์ครับ แล้วก็สกอร์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไปให้น้องนีโม่เรียนรู้ครับ แล้วยิ่งผมส่งข้อมูลให้น้องนีโม่มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย น้องนีโม่ก็จะฉลาดขึ้นครับ น้องนีโม่จะมีตรรกะการวิเคราะห์แยกแยะที่ดีขึ้น และแน่นอนครับถ้าเกิดผมมีแมตช์ฟุตบอลในอนาคตที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ผมสามารถส่งไปให้น้องนีโม่เนี่ยทำนายผลบอลได้ครับ และผมก็จะได้รับอานิสงส์ด้วยครับ ก็คือผมจะสามารถรู้ได้ครับว่าตอนนี้เนี่ยทีมฟุตบอลทีมไหนที่ฟอร์มดีแล้วก็น่าสนใจ ผมก็จะเข้าไปดูทีมฟุตบอลทีมนั้นครับ แล้วก็ดูครับว่ามีนักเตะคนไหนที่เด่นๆ พอผมได้นักเตะเด่นๆคนนั้นมาเนี่ย ผมก็จะตัดสินใจในการเอาเขาลงแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกได้ง่ายขึ้นครับผม อันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆเรื่องหนึ่งนะครับที่ Machine Learning เนี่ยสามารถช่วยได้ ส่วนของคุณผู้ชมเนี่ยอยากเอา Machine Learning เนี่ยไปใช้กับอะไร อันนี้ก็แล้วแต่ใจคุณผู้ชมเลยครับผม และทั้งหมดนี้ก็คือตัวอย่างของสิ่งที่สามารถใช้ Python ทำได้นะครับ แต่แน่นอนครับว่าไม่ว่าคุณอยากจะเอา Python ไปทำอะไรเนี่ย จุดเริ่มต้นเนี่ยคือคุณต้องเรียนรู้ภาษา Python เบื้องต้นก่อนครับ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้จบเนี่ยจะมีคลิปสอนภาษา Python เบื้องต้นจนใช้ได้จริงออกมา ยังไงรอติดตามกันได้เลยครับผม